สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้เพาะกล้าผักกับกล้าดอกไม้อยู่ในตู้เด้อจ้ะ อยู่ในตู้กระจก อันแรกนี่คือใบกะเพราเด้อจ้ะ แถวแรกที่ว่ากำลังงอกเนี่ยกะเพรา งอกน้อยๆอยู่พุ่น งอกช้าจ้ะเพราะว่าอากาศยังเปลี่ยนอยู่เนาะ แถวที่สองนี่สิเป็นแมงลักเด้อจ้ะ แมงลักก็งอกดีดีอยู่ แต่ว่าพวกนางนี่โตช้าเด้จ้ะ กว่าสิโตขึ้นมาจะได้แยกปลูกอีก แถวนี้สิเป็นผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย เพาะอยู่นี่บ่งอกจ้ะ แต่ว่าอันก่อนข้อยเพาะไว้ในบ้าน อันในบ้านน่ะงอกแล้ว ก็จะมีผักชีใบเลื่อย มีผักปัง ตรงนี้จะเป็นไอ้บวบฝรั่ง แต่ว่าข้อยเมื่อวานนี่ย้ายออกปลูกใส่กระถางน้อยแล้วจ้ะ กระถั่วแปบแถวนี้ อันนี้แตงกวา แตงกวากำลังอั่นงอกขึ้นมายังแยกบ่ได้จ้ะนี่น้อยอยู่ อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองก็เพิ่งแยกลงกระถางเมื่อวานนี่จ้ะฟักทอง นี่จ้ะบวบฝรั่ง อยู่ในบ้านไอ้ก็แยกคือกันแต่ว่าจะเป็นไอ้มะระจ้ะ มะระใหญ่กับมะระน้อยแต่ว่ายังบ่ใหญ่ดอกจ้ะปีนี้เหมือนกับเพาะผักนี่ งอกยากยากจ้ะข้อยเพาะบักเขือก็บ่งอกปีนี้ ในบ้านจะมีพริก แล้วก็ มีผักชีฝรั่งจ้ะ อันนี้เป็นชะพลูจ้ะ ชะพลู ใบนางหล่นเบิดเดี๋ยวข้อยตัดออกจ้ะ นางกำลังสิรัดใหม่แล้วนี่เด้อ เอาไว้ในบ้านเนาะข้อยไปไทยกลับมา โคตรน้ำเปียกหลายโพดนางก็เลยเป็นออกเหลืองๆข้อยก็เลยย้ายมาไว้ด้านนอกจ้ะ แล้วก็ลิใบนางออกให้นางอั่นงอกใหม่นางกำลังสิรัดจ้ะนี่ สะโพกข้อย เห็นแต่ก้าน อันนั้นเพาะฟักแม้วดอกจ้ะนะ นี่ชะพู ชะพูมีอยู่ ห้ากระถางจ้ะ เพียลงนางน้ำบุ่นน่ะดูเพีย บัดนี้ข้อยก็เอาน้ำยาล้างจานน่ะผสมน้ำฉีดจ้ะ ก็ยังบ่หายดีข้อยก็เลยอั่น นี่ เด็ดใบออกนำจ้ะนี่ แต่ว่านางกำลังอั่นรัดใหม่แล้ว ยอดใหม่กำลังรัดจ้ะ อันนี้ใบบัวบกของปีที่แล้วปีก่อนเบิดจ้ะนี่ หน้าหนาวเขาก็ตั้งไว้ในนี่แหละจ้ะนี่ นี่กำลังปลูกขึ้นมาใหม่ ใบบัวบกอันนี้ก็บัวบกจ้ะ อันก็เหงาเก่าแล้วเขาก็เอาเม็ดหว่าน เม็ดแก่ที่เก็บไว้เขาก็หว่านจ้ะ ดูผักแพรวข่อยตัว ขนาดข่อยเอาไว้ในบ้านได้นี่เอาไว้ในบ้านนางแห้งตายไหมจักสิจักสิงอกบ่จ้ะ นี่ เหลือแต่การรอดูรอลุ้นว่านางเงินแตกยอดให้บ่จ้ะแตกยอดใหม่ ส่วนแถวนี้ ฟักแมวจ้ะเนี่ย ฟักแมว ฟักแมวก็กำลังอันแตกยอดขึ้นมาแล้วจ้ะนี่แทงยอด พอฟักแมวหลายอยู่ อันสิปลูกไว้กินยอดน้ำจ้ะ นี่ก็ฟักแมว แต่ว่าเอาดินเก่าเพาะที่นี่เม็ดดอกไม้หล่นเนาะ การเม็ดดอกไม้อันก็เลยงอกขึ้นมาจ้ะ ฟักแมวทั้งนั้นด้วยนี่ดู นี่ก็เพาะโดนเลยเด้นี่เพิ่งตะเอียน แตกยอดขึ้นมานี่จ้ะปีนี้ซ่าทุกอย่างเลยเขาว่าแม่ ผักซีลาวนี่บ่ได้เพาะได้จ้ะงอกเองเพราะว่าเม็ดเก่าเนาะหล่นเอาดินเก่ามาเพาะนางก็เลยงอกขึ้นมาจ้ะ ฟักแมว กำลังงอก กำลังงอกแล้วก็ใหญ่บ่เร็วดอกจ้ะ ทั้งเทิงก็เป็นฟักแมวคือกันจ้ะนี่ นี่ กำลังแตก แตกยอด แตกใบขึ้นมา ใหญ่ซ่าปีนี้ใหญ่ซ่าทุกอย่างจากที่ข่อยเพาะแม่ บ่เร็วเลย ดู ใส่เวลาปีนี้ใส่เวลา พริก <laughs> พริกที่ว่าเพาะอยู่ในบ้านด้วยกันจ้ะ ยังบ่ใหญ่ดอกเพราะว่าปีนี้เพาะซ่าเนาะ ไปไทยกลับมาซ่า นี่ก็ เพาะเม็ดไอ้ อิหยังก็ใบบัวบกจ้ะ เม็ดใบบัวบกยังบ่งอกเลยจ้ะเนี่ย มีแต่ใบบัวบกเดี๋ยวค่อยโรยลงไปนี่จ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็คงจะงอกให้ดอกมั้ง นี่เหลือเหลืออีกยอดนึงนี่ผักแพรว ข่อยลิออกมาตอนนั้นนางยังบ่เหี่ยวเลยจ้ะยอดนี่ ข่อยลิมาช้ำไว้ตรงนี้นางกำลังแตกข่อยได้นี่ รอลุ้นจ้ะ ค่อยดูนางจะขยายพันธุ์ให้ข่อยบ่ถ้าอัน หมู่ในกระถางบ่แตกยอดให้นะ รอลุ้นรอลุ้น ส่วนอันนี้ เพาะเมื่อวานนี่ไอ้เพาะเม็ดดอกไม้ ดอกอีหยังนะพิทูเนียน่ะจ้ะ เพาะ ข่อยเพาะเองทุกปีเลยเด้ข่อยเก็บเม็ดไว้จ้ะ ปีที่แล้วปลูกข่อยก็เก็บเม็ดไว้หลายแล้วก็เพาะ ส่วนอันนี้ทูน ทูนก่อนกระถางปีที่แล้วสองปีที่แล้ว นางก็แตกยอดขึ้นมาใหม่จั่งซี้ล่ะจ้ะทูนเนี่ย ทูนนี่นางไอ้มีไหลเนาะ นางก็จะงอกขึ้นมาใหม่ทุกปีจ้ะ นี่ กำลังสิเริ่มงามมาเด้ทูนข่อย กระถางอยู่ด้านนอกก็มี อันนี้ตั้งไว้ด้านในจ้ะ นี่สาระแหน่ สาระแหน่นี่งามคักจ้ะ เบิ่งดู ขนาดข่อยตัดไปกินแล้วเด้นี่ ก็แตกขึ้นมาเรื่อย งามโพด เขาว่าสิ แบ่งไอ้ปลูกอยู่จ้ะ เพราะว่านางทีโพดแหมดู ทีโพด วางไว้ในตู้ ข้างนอกตอนนั้นช่วงนั้นหนาวๆเนาะ เขาก็ย้ายกระถาง มาไว้ข้างด้านใน ที่กี้นางสิใบแห้งเบิดเลยเด้จ้ะ เครือนางน่ะสิแห้งเคลื่อนมันตายเบิดเลยเด้ ที่นี่นางก็โป่งขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะ โป่งขึ้นมาใหม่พุ่นน่ะ เบิ่งดู งามขนาด หอมจ้ะ เอากินกับขนมเส้น กินกับขนมเส้นแล้วก็ใส่ลาบเนาะจ้ะเนาะ แซ่บปานหยัง ส่วนอันนี้ ผักชีลาวเด้อจ้ะนี่ อันนี้คือว่านผักชีลาวนี่ ใส่กระถางกำลังงอกคือกันจ้ะ ผักชีลาว มีสามกระถาง ข้อยว่านสามกระถางจ้ะ นี่กำลังงอกคือกันเบิดเลย ว่านพร้อมกัน นี่ก็แม่น แดดส่อง มองบ่ค่อยเห็นนี่ ผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวอยู่นี่แพงแพงเด้ กำหนึ่งเกือบที่สองยูโรนิดเดียวจ้ะ นี่เบิ่ง พิทูเนียข่อย ว่านหนาโพด กำลังขึ้น หนาเปี้ยพุ่นน่ะ ข่อยมือหนักเด้ว่านผักว่านดอกไม้ข่อยชอบมือหนัก บัดทีนี้ก็แน่นเนาะ เวลาขึ้นมานี่แน่นเอียดเลยพุ่นน่ะจ้ะ หลายบ่ มันสิใหญ่ให้ข่อยได้บ่นี่ เพราะว่าข่อยว่านไอ้ หนาโพด นี่อีกกระถางหนึ่งจ้ะ กระถางนี้ยังบ่ขึ้นหลายเท่ากระถางนั่นเด้ พีทูเนียคือกันเด้จ้ะนี่ ส่วนอันนี้ก็บัวบก ใบบัวบก กำลังแตกขึ้นมาใหม่ เงาเก่าแล้วจ้ะ ใบบัวบกกับผักชีลาว ผักชีลาวก็งอกเองจ้ะ ดินเก่านางก็งอก ในกระบะนี่ก็ยังมีเด้อจ้ะพิทูเนียข่อย นี่ ดู ว่าหนาคือกันนะพุ่นน่ะ หนาตึ๊บ สิขึ้นได้บ่ ย่านแต่มันบ่พอหลายดู กำว่านซ้ำว่านซ้ำมีแต่อัน พิทูเนียเด้อจ้ะถ้าใหญ่ขึ้นมานี่แยกปลูกแม่ หลายคักจ้ะแยกบ่หวาดบ่ไหวแล้วพุ่นน่ะ ดูกำลังขึ้นมาเต็มเลย นี่กำลังงอกก็มีด้วยจ้ะเนี่ย พิทูเนีย เยอะแยะ ส่วนอันนี้ อันนี้ดอกดาวเรือง พันดอกใหญ่ที่ว่าปลูกปีที่แล้วเด้อจ้ะเนี่ย ดาวเรืองก็กำลังงอกคือกันจ้ะเนี่ย ดาวเรือง ดาวเรืองก็ ตรงหม่องเอ่อเป็นหย่อมเป็นหย่อมบ่งอกก็มีเด้อจ้ะ ทั้งงอกทั้งบ่งอก ส่วนฝั่งนี้ทานตะวันจ้ะ ตรงนี้ทานตะวัน ดอกน้อย ดอกน้อยก็เบี้ยน้อยๆเนาะ งอกบ่ค่อยหลายจ้ะ ดอกน้อย ส่วนอันนี้ก็ทานตะวันแต่ว่าเป็นพันธุ์ดอกใหญ่จ้ะนี่ มีสองพัน นี่จ้ะ ทานตะวัน เอาเม็ดไอ้ กันหอยทากมาโรยข่อยย้านมันกัดกินยอดดอกไม้แหม เพราะว่ามันกัดกินยอดแตงกวาข่อยก็เลยโรยลัดเลยจ้ะเนี่ย กำลังงอกคือกันจ้ะ มีแค่นี้แหละจ้ะ เพาะในตู้นี่ มีบ่หลายอย่างดอก ปีนี้ว่าสิปลูกบ่หลายอย่างดอกจ้ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย อยู่ในบ้านก็จะมีถั่วแปบ มีพริก ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ อิหยังก็โหระพา โหระพากะเพรา ก็ยังบ่ใหญ่คือกันจ้ะ เพาะไว้ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า